เรียกว่าเป็นการโคจรมาพบกันของสองพี่น้องนะครับ ชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์สโมสร ไอ บี เค ลีกเกาหลีใต้ เจอเจอกับวิภาวี ศรีทองนะครับ สโมสรฮุนไดลีกเกาหลีใต้อีกเช่นเดียวกัน วันนี้สองสีพี่น้องจะต้องเจอเจอกันแล้วก็แข่งกันเองนะครับผม โอเค แอดมินก็จะมานำเสนอจังหวะที่แบบทำให้มดวิภาวี ศรีทองทำหน้าตาแบบนี้ เฮ้ย ทำไมวิภาวี ศรีทองทำหน้าตาแบบนี้ เกิดอะไรขึ้น นี่เลย
고예림 서브, 표승주 뒷걸음질 리시브, 이동 공격. 그러나 완벽한 호흡 아니었습니다. 위파위 하지만
เราจะเห็นนะครับว่าพรพรรณ เกิดปราชญ์บล็อกเดียวสามารถบล็อกวิภาวี ศรีทองได้แบบอยู่หมัดได้คะแนนด้วย คุณพี่ก็แบบ บล็อกดีมาก คุณน้องก็เลยทำหน้าทำตาแบบนี้เลย เฮ้ๆ พี่ผู้ บล็อกเก่งมากเลยนะ ผลการแข่งขันวันนี้นะครับ สโมสรฮุนไดสามารถเอาชนะสโมสร ไอ บี เค ไป สามต่อหนึ่ง เซต ซึ่งฮุนไดก็เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ หัวตารางของลีกเกาหลีใต้ณตอนนี้ยินดีด้วยครับ ติดตามผลงานของวิภาวี ศรีทอง และก็ผลงานของพรพรรณ เกิดปราชญ์ได้ลีกเกาหลีใต้นะครับ ติดตามช่อง Hot Volleyball ไว้ มีข่าวสารอัปเดตก็จะรีบแจ้งรีบเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันอย่างแน่นอนครับ